เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2555 เวลา 11:40 น.นางเพลินพิศ ศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี พร้อมด้วยคณะกรรมการตรวจรับงานจ้าง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองช่าง ได้เดินทางไปตรวจรับงาน การก่อสร้างถนนคสร.พร้อมท่อระบายน้ำคสร.ขนาด 0.40 เมตร บริเวณซอยบ่อทอง 6/1 โดยเริ่มตั้งแต่แยกซอยบ่อทอง 6 ไปตามความยาวของซอยบ่อทอง 6/1 ลักษณะงานเป็นการก่อสร้างถนนคสร.ขนาดผิวจราจรความกว้าง 3.30 เมตร หนา 0.15 เมตร ยาว 78 เมตร ก่อสร้างท่อระบายน้ำขนาด 0.40 เมตร พร้อมบ่อพักน้ำขนาด 8 เมตร ความยาว 78 เมตร จากการตรวจรับงานการก่อสร้างถนนคสร.พร้อมบ่อพักน้ำ เป็นไปตามแบบแปลนของเทศบาลเมืองตาคลีทุกประการ
พี่ชมจะเอ้ย พี่ชมจะเป็นคนโทรแจ้งผมเรื่องนะ